สวัสดีเจ้าสมุนเป็ด เข้าสู่ช่วง DuckVlog again and again ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็ดมาทำผมสีม่วงให้ดู รู้สึกว่าทุกคนจะแบบอู้หูหวากับการทำผมสีม่วงมาก แล้วก็ตอนนี้มันเฟดออกหมดแล้วนะคะนี่ ซึ่งก็มีคำถามจากหลายคนนะคะ ก็ถามเข้ามานะคะ ว่าเนี่ยฟอกผมยังไง กัดผมยังไง มีวิธีการดูแลยังไงบ้าง มีวิธีการบำรุงผมยังไงทำไมผมดูไม่เสียเลยอะไรอย่างนี้ ก็คลิปนี้นะคะ พูดถึงทริคการฟอกสีผมเพื่อสำหรับใครที่อยากมีสีผมอ่อน อยากสีพาสเทลหรือแบบสีจี๊ดๆเจ็บๆนะคะ วันนี้เป็ดก็จะมาแนะนำวิธีการฟอกสีผมเลย แล้วก็จะรวมไปถึงยี่ห้อการฟอกสีผมด้วยนะคะ แล้วก็ทริคการดูแลเวลาเราฟอกสีผมทำยังไงถึงจะแบบไม่ให้ผมเสียมากเกินไปประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็ดก็จะมาพูดถึงตรงนี้กัน มันเป็นทริคที่เป็ดเนี่ยลองมากับตัวเอง เพราะว่าก็ผ่านการฟอกสีผมผ่านการทำสีผมมาเยอะมากๆ ซึ่งเป็ดก็จะมาบอกในคลิปนี้ทั้งหมดเลยค่ะ มาเริ่มประเด็นแรกกันเลยดีกว่า ฟอกยังไงไม่ให้ผมเสียนะคะ เป็ดบอกตรงนี้ก่อนว่าการฟอกสีผมหรือการกัดผมให้กลายเป็นสีบลอนด์สีอ่อนผมเราแห้งแน่นอน แตกปลายแน่ดูจากนี่ดูจากเส้นผมปิ่นนะคะ เห็นไหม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 มีชี้เห็นไหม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 แต่ว่าเราสามารถทำให้มันไม่เสียแบบจนถึงขั้นขาดหรือเป็นวุ้นเลยอย่างเงี้ย หลายๆคนเนี่ยเวลาฟอกผมเนี่ยมักจะผมขาดวุ้น เหตุผลแรกเลยเนี่ยมันมาจากหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการฟอกสีผมแบบติดกัน ประมาณว่าฟอกสีผมแบบสมมติว่าเราจะไปฟอกสีผมที่ร้าน แล้วก็คือฟอกมันไปเลยแบบทั้งวันแบบวันละ 4-5 รอบติดกัน จำไว้เลยนะ ห้ามฟอกติดกันเป็นอันขาด การฟอกสีผมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ผมเราจะไม่เสีย แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงการที่ไม่ทำร้ายเส้นผมตัวเองให้มากกว่าเดิมจนถึงขั้นขาดเป็นวุ้นอะไรอย่างเงี้ย ทริคการฟอกสีผมของเป็ดนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะบำรุงผมก่อน สมมติว่าเราเนี่ยฟอกผมนะ แล้วก็ดูแลด้วยการหมักผมทุกครั้งที่เราสระผมอย่างปิ่นเนี่ยจะสระผมวันเว้นวันเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนครบ1อาทิตย์แล้วค่อยไปฟอกผม ซึ่งฟอกครั้งแรกเสร็จปุ๊บ เราอย่าเพิ่งฟอกรอบที่2เลยทันที ให้กลับบ้านก่อนแล้วก็เว้นช่วงเวลาในการฟอกสัก 2-3 วัน เป็นไปได้เนี่ยทิ้งระยะไว้สัก1อาทิตย์เลยยิ่งดีนะคะ จะได้มีเวลาในการดูแลเส้นผมให้มันมีสภาพแข็งแรงมากขึ้น เราสามารถทำให้ผมมันกลับฟื้นฟูสภาพขึ้นมา คือมันไม่มีทางกลับมาเป็นสภาพเดิมได้แน่ๆ 100% แต่ว่าเวลาเราทิ้งช่วงระยะในการฟอกเนี่ยสัก 2-3 วันอย่างเงี้ย อย่างน้อยเราก็ได้สระผม1ครั้ง ก็สามารถแบบดูแลผมได้1ครั้งแบบเต็มเหนียวไปเลยสักครึ่งชั่วโมงหรือถึง1ชั่วโมงนะคะ ก็คือหมักผมไปเลยทรีทเมนต์ทิ้งไว้เอา อะไรก็แล้วแต่เซรั่มเนี่ยคือประโคมผมเข้าไปแล้วค่อยกลับไปฟอกอีกทีเป็นรอบที่2ควรทิ้งระยะในการฟอก 2-3 วันหรืออย่างดีเลยก็คือ1อาทิตย์นะคะ ถัดไปสำหรับใครที่ไม่เคยฟอกผมมาก่อนเลยไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะแล้วอยากฟอกผมสำหรับใครที่ว่าแบบอุ๊ยทำไมฟอกสีผมแบบแพงจังเลยอ่ะไม่มีงบขนาดนั้นหรอกจะมียี่ห้อหนึ่งนะคะซึ่งสามารถ หาซื้อได้ตามพวกร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยอุปกรณ์แบบทำสีผมเนี้ยซึ่งน้ำยาฟอกผมเนี่ยที่เป็ดจะแนะนำยี่ห้อนิกาโอ Max Light นั่นเองเวลาเราซื้อน้ำยาย้อมผมเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นครีมแล้วก็มีน้ำใสๆอยู่ใช่ไหมน้ำใสๆที่มาเป็นขวดประมาณนี้เอามาให้เราผสมกันซึ่งไอ้เจ้าน้ำใสๆเนี่ยเราเรียกว่าไฮโดรเจนซึ่งเจ้าไฮโดรเจนเนี่ยจะมีตั้งแต่ 3% จนถึง 12% ใครที่ไม่เคยฟอกสีผมทำสีผมและเป็นคนผมสีธรรมชาติให้ฟอกเลยที่ 12% คนที่เคยทำสีผมมาแล้วนะคะแต่ว่าอยากฟอกให้มันขาวกว่าเดิมถ้าเคยฟอกผมมาแล้วแล้วผมคุณยังเป็นสีอ่อนออกเนี่ยแบบสีทองอยู่ห้ามใช้ 12% เด็ดขาดไม่งั้นผมขาดแน่นอน ดูจริงจังว่าดูจริงจังว่า <laughs> ไฮโดรเจน 12% ไม่ใช่สิ่งที่เป็ดอยากแนะนำเลยเพราะว่ามันจะทำให้ผมขาดมากกว่าเดิมและผมกลายเป็นวุ้นแน่นอน 100% ให้ลดลงมาสักแบบ 9% หรือ 6% ดีกว่าก็อยู่ตามที่พื้นเพของสภาพผมแต่ละคนนะคะว่าสีเดิมว่าจะเป็นสีอะไรเป็นสีน้ำตาลแบบโทนกลางๆหรือว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วหรือว่าเป็นออกสีบรอนซ์แล้วแต่ว่าอยากให้มันขาวกว่านี้ให้ใช้ไฮโดรเจนที่น้อยลงไปกว่าหน่อยเพราะไม่อย่างนั้นผมจะเสียและขาดและที่สำคัญนะคะสีมันจะกลายเป็นสีทองใครที่ผมเข้มก็ใช้ 12% สำหรับใครที่เคยฟอกมาแล้วหรือว่าทำสีผมมาแล้วก็ให้ดูสภาพสีผมตัวเองว่าเป็นสีผมเป็นยังไงถ้ามันยังเข้มอยู่ก็ใช้ 9% แล้วก็ค่อยๆลดลงไปถ้าจะฟอกเพิ่มหรือว่าถ้าสีมันอ่อนอยู่แล้วก็ให้ใช้สัก 6 หรือไม่ก็ 3% ไปเลยก็ดีค่ะผมก็จะได้ไม่เสียมากเนาะแล้วก็สีผมมันก็จะเป็นสีอ่อนมากกว่าเดิมค่ะ มาถึงส่วนการบำรุงผมนะคะหลายๆคนเนี่ยจะถามเป็ดเข้ามาเยอะมากว่าแบบเป็ดบำรุงผมยังไงไม่ได้เสียเป็ดมีทริคดีๆในการบำรุงผมไหมซึ่งเป็ดก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันในคลิปนี้เหมือนกันนะคะว่าบำรุงผมยังไงหรือมีวิธีการดูแลบำรุงผมยังไงซึ่งวิธีการดูแลผมของเป็ดนะคะก็เป็ดก็จะเป็นแบบทริคสั้นๆในการดูแลผมของตัวเองนะคะอันดับแรกเลยห้ามโดนความร้อนบ่อยๆคือเวลาเราจะสระผมไดผมอะไรอย่างเงี้ยคือไดเราก็จะชอบใช้ไดร้อนใช่ไหมเพื่อมันจะได้แห้งเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยการฟอกผมนะคะช่วง 1-2 วันแรกเนี่ยพยายามอย่าใช้ไดร้อนในการเป่าผมให้ใช้ไดเย็นพยายามอย่าให้เจอความร้อนเงี้ยพวกแบบม้วนผมโล ผมหนีบผมไดผมด้วยไอร้อน ช่วงนั้นหยุดไปก่อน เพราะว่าผมมันจะเสีย ผมยิ่งโดนความร้อนมันยิ่งแห้งใช่ไหมหรือถ้าใครเนี่ยพรุ่งนี้มีงานพรุ่งนี้มีปาร์ตี้พรุ่งนี้มีไปเที่ยวอ่ะมันเลี่ยงไม่ได้อ่ะมันต้องใช้ไดมันต้องใช้ที่ม้วนผมอ่ะถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ก่อนไดหรือก่อนใช้โลม้วนผมนะคะ หรือต้องใช้ความร้อนกับผมเนี่ยให้ใช้ hair moisturizer หรือไม่ก็เหมือนแบบพวกเซรั่มไม่ก็ใช้สเปรย์ที่ฉีดก่อนไดก่อนม้วนผมก็ประโคมประโคมเข้าไปนะคะ ก่อนใช้ความร้อนกับผมเนาะถัดไปนะคะ วิธีการดูแลผมของเป็ดนั่นก็คือเวลาเราสระผมเนี่ยให้เรามาร์กผมทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที อย่างน้อยถึงมันจะแบบมันยังแห้งยังเสียอยู่ แต่ก็มันก็จะช่วยฟื้นฟูผมให้เรามีสภาพที่มันแข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่ทำให้ขาดง่ายหรือแตกปลายนั่นเอง ก็นี่เป็นทริคเล็กๆ เป็นเคล็ดไม่ลับของเป็ดสำหรับการฟอกสีผมและวิธีการดูแลผมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีความมั่นใจที่แบบอุ๊ยกลัวออกจากบ้านไปคนจะแบบมองเราเป็นตัวประหลาดหรือเปล่า จงมั่นใจในสิ่งที่เราอยากทำค่ะ ลงสีที่เราอยากทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ลองดูค่ะ แล้วแบบเราจะมีความสุขกับมันมากเลย เวลาเรามีแบบนี่สีผมที่เราอยากได้นี่นาอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เป็ดแล้วนะคะ แล้วยังมีคำถามที่อยากถามเป็ดอีก ทิ้งคำถามไว้ที่ข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเป็ดจะมาตอบหรืออาจจะเป็นคลิปถัดไปก็ได้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Channel ปิ่นเป็ดด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่คลิปใหม่ของปิ่นเป็ดออกมาจะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย